เออรายรับกับรายจ่ายมันไม่ตรงกัน ใช่
พี่แบบเขาใช้ครอบเลนส์อะไรวะ
เช็คดูดีๆดิมันไม่ตรงเนี่ย เห็นปะ ใช่
พี่ซื้อที่ครอบเลนส์จากไหนอะทำไมสีมันสวยจัง
โอ้ยถามอะไรเนี่ย ยุ่งอยู่เว้ย นี่เลยที่ครอบเลนส์กล้องแบรนด์AMae ติดแล้วถ่ายภาพคมชัด แถมสีสวยด้วยนะ ไม่ซ้ำใครบอกเลยพรีเมียมสุดๆ
แล้วมันราคาแพงปะเนี่ยAMae เนี่ย
น้องพี่จะบอกนะ ของดีเนี่ย ไม่จำเป็นราคาต้องแพง ราคาไม่ถึงพัน มีทั้ง 14 ซีรีส์ 15 ซีรีส์ และ 16 ซีรีส์
เอ้า แล้วมันจะซื้อได้ที่ไหนอะพี่ ผมอยากได้อะ
โอ้ยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาแย่งฉันหรอกสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าจัดส่งถึงบ้านได้เลย หรือว่าเข้ามาติดที่หน้าร้านก็ได้นะ หรือถ้าหาไม่เจอก็ทักทาง inbox ได้เลยมีแอดมินบริการดีมาก AMae เท่านั้น